สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ชะตากรรมลงโทษ ประชาธิปัตย์สูญพันธุ์แน่นอน หมูแพง ค่าครองชีพพุ่ง จะเอาอะไรไปหาเสียง หมูแพง ส่อจะแรงกว่าโอมิครอน ตามสภาพโควิดสายพันธุ์ใหม่ล่าสุด ลามเร็วระบาดหนัก แต่ไม่ดุร้าย อานุภาพการทำลายล้างเบาบางกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้า คนติดเชื้ออาการไม่สาหัส สวนทางกับคนในรัฐบาล อารมณ์แบบที่เสี่ยหนู นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข ที่เพิ่งย้ำ 2-3 รอบ โควิดกระจอก แต่รอบนี้รีบเสนอศบค.ให้เลื่อนเปิดเมือง รับนักท่องเที่ยวแบบ TEST&GO ออกไปก่อน และให้งัดมาตรการเข้มกับร้านอาหารกึ่งผับที่จำหน่ายแอลกอฮอล์ ล้อกับการแถลงข่าวด่วนของนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ยกระดับการเตือนจากเดิม 3 เป็น 4 ส่งซิกสัญญาณการระบาดโควิดระลอก 5 ต่อเนื่องกันกับราชกิจจานุเบกษา ประกาศข้อกำหนดตามพรก.ฉุกเฉิน ฉบับที่ 41 เพื่อบังคับใช้ควบคุมสถานการณ์ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทย มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2565 เป็นต้นไปกลับมาเปิดโรงพยาบาลสนามสำรองเตียงรับผู้ป่วยอีกรอบ รัฐบาลโดยศบค.และกระทรวงสาธารณสุขจัดเต็มในการรองรับการระบาดโควิด -19 ที่เด้งกลับมาใหม่ แต่นั่นเป็นอะไรที่ย้อนแย้งกับข้อมูลโอมิครอนในต่างประเทศที่ระบาดหนัก ทั้งสหรัฐอเมริกา อังกฤษที่ไม่ตื่นตูมกับสายพันธุ์โควิดล่าสุดณจุดหักมุมที่มีความหวังพลิกวิกฤตเป็นโอกาส โอมิครอนจะทำลายล้างโควิดสายพันธุ์ก่อนหน้า ทำให้การระบาดแพร่กระจายรวดเร็ว แต่ไม่รุนแรง กลายเป็นโรคประจำถิ่น ผสมกับไข้หวัดใหญ่ธรรมดาไป แต่ในมุมของฝ่ายบริหาร ถือว่ากันไว้ดีกว่าแก้ เพราะโดยสภาพรัฐบาลภายใต้การนำของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกและรัฐมนตรีกลาโหม ก็ติดโควิดงอมพระราม เชื้อลามลงปอดยันไส้ติ่งแล้ว แนวโน้มถ้าโอมิครอนระบาดซ้ำต้องล็อกดาวน์อีกรอบ ก็ไม่ต่างกับคนไข้ตรีทูตไร้ความหวังต้องถอดออกซิเจน โดยเฉพาะสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่แทบไร้สัญญาณชีพ แนวโน้มเจ๊งกันทั้งประเทศ ในอารมณ์ที่ผู้ประกอบการไม่กลัวโควิดแล้ว แนวโน้มประชาชนหาเช้ากินค่ำกลัวอดตายมากกว่ากลัวเชื้อโรคที่เปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ไม่ทันไรเดลต้าครอนโผล่ไม่มีวี่แววจะหายไปง่ายๆ แต่ติดเชื้อแล้วไม่ตายโอมิครอนไม่ดุผู้คนก็ใจชื้นแล้วว่ากันตามแนวโน้มหมูส่อเขาจะดุกว่าตามสถานการณ์สำหรับประชาชนคนไทยณวันนี้กำลังผวากับภาวะข้าวยากหมากแพงที่มาแรงแซงหน้าวิกฤตโรคระบาดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ต้องบันทึกเนื้อสุกรหน้าเขียงกิโลละ 250 บาท แม่บ้านพ่อบ้านที่จ่ายตลาดสัมผัสถึงความเดือดร้อนได้ด้วยตัวเอง นั่นทำให้กระแสหมูแพงลุกลามอย่างรวดเร็ว เสียงสวดชยันโตรัฐบาลดังไปทุกตรอกซอกซอย อาถรรพ์ปีเสือ บิ๊กตู่ เจอหมูกัด ตั้งแต่ต้นศักราช และตามฟอร์มธรรมชาติ ทีมเศรษฐกิจของผู้นำทหารอาชีพ เงอะงะทำอะไรไม่ถูก ที่แน่ๆคิวนี้ทุกสายตาในรัฐบาล หันควับไปที่อุดด้านายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เบอร์แรก และเบอร์2คือ เสี่ยต่อ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ที่ต้องรับผิดชอบตามอำนาจหน้าที่ แบบนี้ไม่ออกบอกปัดไม่ได้อันดับแรกต้องแก้ไขปัญหาแบบเอาหน้ารอดไปก่อน ด้วยการสั่งห้ามส่งออกสุกรที่มีชีวิตชั่วคราว 3 เดือน ตั้งแต่ 6 มกราคมถึง 5 เมษายน 2565 ไม่กล้าแนะให้ชาวบ้านกินไก่กินปลาแทน เพราะยิ่งตอกย้ำกึ๋นในการบริหารที่สำคัญไม่ดีต่อสถานการณ์ที่กำลังเดิมพันเลือกตั้งซ่อม อาการยี่ห้อประชาธิปัตย์ยอมแพ้บายในสนามกรุงเทพส่อแยงฝันร้ายสูญพันธุ์ยังหลอกหลอน ขณะที่สงครามรักษาฐานปักใต้ประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ชัวร์ทั้งสงขลาเขต 6 ที่มีรอยโหว่เบ้อเริ่มระหว่างนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยขาใหญ่ทีมอุดด้ากับนายถาวรเสนเนียมอดีตสสยี่ห้อกปปส.เช่นเดียวกับที่ชุมพรเขต 1 ลูกหมีนายชุมพลจุลไสยอดีตเจ้าของแชมป์ที่ว่าแต้มต่อส่งตัวแทนลงสมัครรักษาฐานก็มีเซียนกันแย่งรองตามสถานะลูกครึ่งประชาธิปัตย์กับลูกน้องลุงกำนันนายสุเทพเทือกสุบรรณขาใหญ่กปปส.สภาพเสียงแตกประชาธิปัตย์สู้แบบไม่เต็มร้อยขณะที่อีกด้านบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงทุนบินลงพื้นที่กำกับเกมเลือกตั้งซ่อมปักใต้ด้วยตัวเองหลังโดนประชาธิปัตย์แฉมีการใช้ท็อปบูธเป็นตัวช่วยตามอาการทีม3ป.เอาจริงไม่ไว้หน้ายี่ห้อประชาธิปัตย์อารมณ์ทางเมืองด้วยว่าศักดิ์ศรีประชาธิปัตย์กลืนเลือดจนจุกแล้วจุกอีกเลือกตั้งซ่อมโดนพลังประชารัฐบุกตบหน้าถึงถิ่นนำร่องศึกเลือกตั้งใหญ่ปักใต้ส่อโดนเจาะพรุนแน่ขณะที่สนามกรุงเทพมหานครก็ลุ้นไม่ขึ้นหมูแพงค่าครองชีพพุ่งสภาพอุดด้าจะเอาอะไรไปหาเสียงขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ